สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Breath of fire 2 กันนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อริวเด็กน้อยอายุ 6 ขวบ ซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งกับน้องสาวของเขา Yua และคุณพ่อ Ganer ซึ่งเป็นนักบวชของโบสถ์ St. Eva หลายปีก่อนหน้านี้แม่ของริวถูกปีศาจที่โจมตีหมู่บ้านจากหลุมในภูเขาในเขตชานเมือง ซึ่งในที่สุดก็ถูกมังกรตัวใหญ่ที่สละชีวิตเพื่อหยุดการรุกรานช่วยเอาไว้ วันหนึ่งหลังจากไปเยี่ยมมังกรที่ไร้ชีวิตใกล้กับภูเขา ริวกลับมาพบว่าครอบครัวของเขาหายไป และไม่มีใครในหมู่บ้านจำได้ว่าเขาเป็นใคร ทุกคนคิดว่าเขาเป็นเด็กกำพร้า จึงส่งเขาไปอยู่ที่โบสถ์กับคุณพ่อฮัง ซึ่งดูเหมือนจะทำหน้าที่นี้มาหลายปีแล้วด้วยสิ ในคืนวันหนึ่ง โบเด็กกำพร้าที่เกลี้ยกล่อมให้ริวหนีไปกับเขาไปยังเมืองใหญ่และใช้ชีวิตเยี่ยงโจรป่า เมื่อออกจากหมู่บ้านจู่ๆก็มีพายุและฝนตกกระหน่ำทั้งสองจึงหาที่พักพิงในถ้ำ ในถ้ำนี้ทั้งสองได้พบกับปีศาจขนาดมหึมาที่มีนามว่าบารูบารี ซึ่งอ้างว่าริวก็คือเด็กแห่งโชคชะตาทำให้ทั้งสองคนหมดสติและหายตัวไป 10 ปีต่อมาริวและโบอาศัยอยู่ด้วยกันในเมืองเล็กๆในฐานะทหารรับจ้าง ภารกิจแรกก็คือตามหามินะสัตว์เลี้ยงของเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรวินเดียที่หายไป ทั้งสองทำงานเสร็จโดยไม่เต็มใจนัก เพราะมันเป็นงานง่ายๆ และเมื่อกลับมาโบกลับถูกตั้งข้อหาว่าขโมยของจากคนรวยในท้องถิ่น ซึ่งโบอ้างว่าเขาถูกใส่ร้ายโดยโจรมีปีกที่ลึกลับ ทั้งสองหนีออกจากเมืองในคืนต่อมาโดยโบซ่อนตัวอยู่ในถังขยะ ขณะที่ริวออกตามหาขโมยตัวจริงและกู้ชื่อเสียงของโบคืนมา ริวเดินทางมายังเมืองที่มีโคลิเซียมขนาดใหญ่เพื่อรวบรวมข้อมูลข่าวสาร ริวสามารถพาตัวเองเข้าสู่เวทีและต่อสู้กับนักสู้ดาวเด่นของที่นี่ แคท ริวเอาชนะเธอและได้รับความไว้วางใจจากเธอ เมื่อเขาเปิดเผยว่าผู้จัดงานถูกปีศาจเข้าสิง ริวและแคทมาพร้อมกับแรนซึ่งทำงานที่โคลิเซียมแห่งนี้ ร่วมมือกันเพื่อช่วยเคลียร์ชื่อเสียงของโบ โดยแรนจะอยู่กับข้างหลังกับโบเพื่อสร้างที่ซ่อนของเขาใหม่ ริวและแคทเดินทางกลับไปยังสถานที่เกิดเหตุ ซึ่งทั้งสองได้พบกับนีน่าเด็กสาวที่เรียนเวทมนต์ ทั้งสองก็ช่วยเหลือนีน่าจากหัวหน้าแก๊งที่ถูกครอบงำ เมื่อทั้งสามคนเดินทางไปยังวินเดียตามเส้นทางของโจร พวกเขาได้พบกับสเตนลิงน้อยนักมายากลซึ่งติดตามพวกเขาไปด้วย เมื่อมาถึงท่าเรือไปยังอีกทวีปหนึ่ง ริวได้พบกับยายหมอผี ผู้ซึ่งใช้ความสามารถแฝงในกายริวแปลงร่างเป็นมังกร เผยให้เห็นว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มมังกรที่คิดว่าหายไปนานหลายร้อยปี จนบ้านของหมอผีถูกไฟไหม้เพราะพลังของริวที่ตื่นขึ้น ยายหมอผีจึงไปหลบภัยที่บ้านของโบที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ และแรนก็เข้าร่วมปาร์ตี้อีกครั้ง เมื่อมาถึงทวีปใหม่กลุ่มนี้ได้พบกับเจ้าชายกบ กลุ่มของริวช่วยเจ้าชายกบกอบกู้อาณาจักรของเขาโดยการเอาชนะผู้แอบอ้างที่ถูกเปิดเผยว่าเป็นปีศาจปลอมตัวมา ในที่สุดกลุ่มของริวก็จับโจรตัวจริงได้ แม่นางคือสาวปีกค้างคาวชื่อแพตตี้ ริวจับตัวมาเพื่อชี้ว่าโบคือผู้บริสุทธิ์และส่งตัวเธอเข้าคุกแทน โบกลับเข้าร่วมกลุ่มอีกครั้ง แต่กังวลเกี่ยวกับแพตตี้ โบจึงชวนริวลงไปที่คุกใต้ดินเพื่อช่วยแพตตี้และปลดปล่อยเธอ แต่ทว่าชายคนนั้นเจ้าของบ้านก็มาเห็นเข้าเปิดเผยให้เห็นว่าเขาคือปีศาจที่สิงในร่างคน เมื่อตระหนักได้ว่าการระบาดของปีศาจจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาที่ใหญ่กว่านี้ ทีมทั้งหมดจึงค้นหากลาสแมนมนุษย์หญ้าที่มีชื่อว่าสปาไปทั่วโลก ซึ่งได้รับการกล่าวขานว่าสามารถสื่อสารกับพืชและถามต้นไม้วิเศษว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง เมื่อช่วยสปาออกจากเงื้อมือของคณะละครเร่ได้ กลุ่มของริวก็ค้นพบต้นไม้วิเศษที่กำลังสูญเสียความทรงจำของเขา ดังนั้นพวกริวจึงเข้าสู่ความคิดของเขาเพื่อฟื้นฟูมัน ในภารกิจนี้พวกเขาค้นพบสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมผู้คนในเกตถึงลืมริวไป นั่นก็คือปีศาจที่มีนามว่าอารูฮาเมลใช้เวทมนต์แห่งความมืดเพื่อลบความทรงจำเกี่ยวกับตัวเขาและครอบครัวของเขาทิ้ง และตอนนี้เขาก็ทำเช่นเดียวกันกับความทรงจำของต้นไม้วิเศษต้นนี้ เมื่อกลุ่มของริวเอาชนะอารูฮาเมลลงได้ พวกริวก็ได้เรียนรู้ว่าการระบาดของปีศาจนั้นเชื่อมโยงกับเกตเมืองในวัยเด็กของริว ซึ่งปัญหาทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นและโบสถ์ของเซนต์อีวาอาจไม่ใช่ทั้งหมดอย่างที่คิด กลุ่มของริวสืบสวนเรื่องนี้ได้ความว่าพวกเขาต้องเข้าร่วมกับกลุ่มกบฏที่วางแผนจะบุกยึดโบสถ์หลักของศาสนา ซึ่งตั้งอยู่บนเกาะที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ เมื่อรู้ว่ามีเพียงวิธีการบินเท่านั้นที่จะได้ผล นีน่าจึงกลับไปที่วินเดียและเปิดเผยตัวเองในฐานะเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรที่หายไปนาน ซึ่งถูกเนรเทศออกจากอาณาจักรเนื่องจากปีกสีดำของเธอ นีน่ารวมร่างกับจิตวิญญาณของนีน่าดั้งเดิมจาก Breath of Fire ภาคแรก ซึ่งนี่ก็เป็นบรรพบุรุษของเธอ นีน่าวางแผนที่จะทำพิธีที่จะเปลี่ยนเธอให้เป็นนกอย่างถาวร แต่มินะน้องสาวของเธอชิงตัดหน้าเข้ามาแทนที่เธอ เพื่อสังเวยความเป็นมนุษย์ของเธอ เพื่อช่วยพี่สาว มินะยอมกลายร่างเป็นนกยักษ์แทน การเดินทางโดยมินะน้องสาวของนีน่าที่แปลงร่างเป็นนกยักษ์ทำให้ทุกคนสามารถเดินทางไปที่โบสถ์หลักและแอบเข้าไปข้างในจนได้ มีการเปิดเผยว่าศาสนาเป็นแนวหน้าสำหรับเจ้าปีศาจที่ใช้คำอธิษฐานของผู้คนเพื่อเสริมพลังให้กับตัวเอง และกาเนอร์พ่อของริวถูกจับเข้าคุกโดยอารุฮาเมรุ พ่อถูกลักพาตัวไปเมื่อ10 ปีก่อน ริวและเพื่อนๆของเขาหนีออกจากคริสตจักรในขณะที่พวกเขาก็ทำลายมัน กลับไปที่เกตเพื่อหยุดแผนการของปีศาจครั้งแล้วครั้งเล่าในเกตพวกเขาพบและต่อสู้กับคุณพ่อหัง บาทหลวงผู้เข้ายึดคริสตจักรเกตนี้เมื่อหลายปีก่อนหลังจากที่กาเนอร์ถูกคุมขัง หลวงพ่อหังเปิดผนึกในภูเขา เขาต้องการสมาชิกของตระกูลมังกร ริวและเพื่อนๆถูกหลอกให้นำตัวหัวขโมยแพตตี้มาให้เขา ซึ่งสมาชิกในกลุ่มมังกรเผยเห็นว่าเธอก็คือ Yua น้องสาวของริวนั่นเอง หลวงพ่อหังเปิดเผยว่าตัวเองเป็นปีศาจฮาบารุกุ ผู้ก่อตั้งโบสถ์เซนอีวาและริวกำลังต่อสู้กับเขา มังกรบนภูเขาฟื้นคืนชีพและแปลงร่างเป็นวิญญาณของผู้หญิง เผยตัวว่าตัวเองนั้นเป็นแม่ของริว วาเลรี สมาชิกของเผ่ามังกรที่เดินทางจากที่หลบซ่อนบนภูเขาเมื่อหลายปีก่อน และแต่งงานกับพ่อของริว ต่อมาตัวเองก็สังเวยชีวิตเพื่อช่วยเมืองนี้เอาไว้ ริวและปาร์ตี้ของเขาเดินทางเข้าไปในถ้ำลึกลงไปใต้ดินไปยังฐานที่มั่นของปีศาจซึ่งพวกเขาได้พบกับสมาชิกคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ของเผ่ามังกร หลังจากได้รับพลังมังกรขั้นสูงสุด ริวได้ต่อสู้กับบารูบารีปีศาจจากอดีตที่เคยประมือกันมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อริวยังเยาว์วัย และหัวหน้าของเขาเดดอีเวนผู้นำศาสนาเซนอีวาเปิดเผยว่าเป็นส่วนที่เหลือของไมเรียเทพธิดาผู้บ้าคลั่งจากเกมในภาคที่แล้วนั่นเอง หลังจากปลดปล่อยพลังเต็มที่ริวเอาชนะเดดอีเวนและกลับบ้าน แต่ประตูปากทางถ้ำยังไม่มีอะไรปิดผนึก ริวคิดว่าตนจะต้องแปลงร่างเป็นมังกรยักษ์เพื่อปิดปากถ้ำอย่างเช่นแม่ของตน เพื่อป้องกันการบุกรุกของปีศาจ แต่ก่อนที่ริวจะทำเช่นนั้น กาเนอร์พ่อของริวได้ขับหมู่บ้านมาปิดปากทางเข้าถ้ำเอาไว้ เป็นอันจบริวไม่จำเป็นต้องสละชีพอย่างเช่นแม่ของเขา ลากันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆ อยากให้ผมทำสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างแล้วก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ สวัสดีครับ